ไก่ฟรีเพราะฉะนั้นมาที่สตูดิโอครับเพื่อรับไก่ฟรีอ๋อเหรอไก่ฟรีอยากกินจังเลย แต่ว่าที่ไหนเนี่ย เปิดเปิด อ่ะ เผื่อไม่ออกสงสัยต้องหาไก่มาวางไว้ ฮัลโหลครับ วีคำทูฝุ่นคือขนาดนี้วีคำทูจริงๆแหละร้านปิดไปห้าชั่วโมงแล้วหุ ห้องสว่างๆมีร้านขายเกิดแม่แน่โอ้ยไม่มีแฮะ อืมเนาะ ห้องผลิตกาแฟหมา อืมเข้าได้ ไม่เห็นมีกาแฟหมาให้กินเลย โธ่ มีโธ่เดินก้าวแรก ไม่เป็นไรก้าวสองต่อไปเกือบตาย อืมเข้าไปดูสิ ฮึมคงไม่มีอะไรหรอกมั้งห้องนี้ดูฮะ อือหือมองหน้าเหรอหาเรื่องละนี่ตุ้ม นี่ก็ตาหนังสือนี่เฟืองวันนี้ตุ๊กตาน่ารักใหม่ อืมห้องนี้มีเหลี่ยมเข้าไปเฮ้เปิดเพลง เพลงจริงสิเปล่า นะคุณคุณนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท่อนอย่าเพิ่งร้องนั่นไงนั่นนั่นนั่น โอเค อืมนำเปิดกดดึง อ่ะ เดี๋ยวเราได้แล้วขอบคุณนะ ห่างกันแล้วทำได้ยังไง อืม โอ้ยถึงเวลา burning burning burn อ่ะเปิดสวิตช์ อ่ะในที่สุดก็ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมสักทีนะสับสวิตช์ และเครื่องกาแฟหมา เออคงไม่มีหรอก เฮ้เฮ้เฮ้ เออคงไม่มีหรอกคงไม่มีผีผีกาแฟหมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเคาะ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  ฮ่าอีกนะห้องกาแฟหมา มันมีผีกาแฟหมาใช่ไหมคงไม่มีหรอกมั้ง มีจริงสิเออมันมีกาแฟหมา เอามาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยข้าน่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวจริงๆเลยไปแล้ว ถึงเวลาเฮ้ยทางออกทางออกนี่วิ่ง แอะลื่นกาแฟหมา ประตูจงเจริญ โอ้ยปวดหัว เนี่ยอย่าเข้ามาใกล้นะมีขวาน อ่ะถึงเวลา เดินไปวางแบบแล้วก็มันงงงงงมันเป็นงงงงงเอะ จงเจริญ ฟื้นขึ้นมาอย่างไว ฟื้นแล้ว เอาละอยู่ที่ไหนเนี่ย เออที่เดิมอยู่นะไม่เปลี่ยนแปลงให้ ตามหาล่าไก่ต่อโอ้ โอ้โห ชัดๆเลย อืมหิวจังอ่ะ กาแฟหมากินแล้วหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นอย่ากินขี้แตกแน่ๆใครจะไปเชื่อหิวอ่ะ กินภายในชีวิตด้วยกันอร่อย อืมโหเจ็บด้วยน้ำกาแฟกาแฟหมาเต็มไปหมด เฮ้ยโอ้ยนะอยากกินไก่อะนะมันพ่อค้าขายไก่ไปแล้ว ไปเลยครับพ่อค้า จะขอไก่สองน่องไม่ให้เลยนี่ทุบ โถไม่เห็นตามโฆษณาลอกเลยหวัง ฮัลโหล ไม่ต้องหายสวี ผีกาแฟหมา กลับมาได้ยังไง กดปุ่มกดปุ่มแล้วก็ กิน เปิดปุ่มแล้วกันยกเรียบร้อยเดินทางต่อมีอะไรไหมตัวเองไม่อยู่เลยตัวเอง หรือแต่ค่าไฟต้องเปิดค่าไฟเรียบร้อยตัวเองมันมาแล้วแข็งก่อนดีกว่า โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยฆ่ามันเลย อ่ะถึงเวลา เล่นเปียโน ฮะเสียงอะไร อย่าว่าจะเป็นผี ผีกาแฟหมา เดี๋ยวนะนั่นเป็นคน เดี๋ยวนั่นผีทั้งขี้ อืมเย็น อืมเดี๋ยวเวลาเข้า feel good อันดูรับ เปิด เยี่ยม feel good ถึงเวลาจะจะคนธรรมดาก็ได้ และเปิดเป็นคนธรรมดา โอ้ยน่าเบื่อโอ้จะมีกาแฟหมากาแฟหมากินกินกินกาแฟหมาแพ็กแมน อ่าอะไรจริงฮะคำเตือนกาแฟหมากินแล้วสามารถขี้แตกได้เพราะว่ามันคือเรื่องจริงผมหมดอายุตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแล้ว บอกแล้วว่า มันหมดอายุแล้วหมายความว่า สร้างแตก อ่า มีมาหนึ่งอันถึงเวลา เดินหาตัวเองตัวเองอยู่ไหมตัวเองไม่อยู่แต่อยู่ข้างบน งั้นรออีกนิดอ้าวตัวเองเปิดใหม่ก็ได้ ก็ให้ครั้งหนึ่งตัวเองอยู่หรือเปล่า อยู่ได้ไหมโอเค มาแล้วโอ้โหหายไปไหนก็ไม่รู้ มาสามตัวเลย เปิดได้ก่อน เด้อ ยังไม่ทันจบ
Two thousand years later.
อืมมาเป็นวงออเคสตราเลยสายเลย หนึ่งสองสามเปิดตึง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  แอะ อืมเปิดคันโยกก็ได้โยกโยกอืม อืมเรียบร้อย headshot เต็มเตะพ่อค้าขายไก่นี่นะอ้าวสวัสดีครับขอก็ไข่สองน่อง มันจะกินชัดๆหนีแบบดิจิตอลหนีสิ ขับคันโยกแล้วก็สิ่งสำคัญฟังเพลง เดี๋ยวนะว่าเพลงนี้มัน ติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว เดินไปโอ้ โอ้ยปวดท้องเลย เฮ้อในที่สุด โอ้ยเนี่ยเนี่ยอะเนี่ยเอ้ยยังไม่ออกเออก็ขายไก่เฮ้ย
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
รู้หรือเปล่า ฉันจะกินเนื้อแก่ เพราะเนื้อแก่
No, we wouldn't.
มันถึงเป็นไก่ได้ไงเพราะว่าให้อร่อย โอ๊ยเจ็บจัง ได้ยินไหมลูกค้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะเอาเนื้อแก่มาทำแหละแต่ที่แน่ ต้องรอรับลูกค้าก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานลูกค้าจะมาเพราะฉะนั้นบายละ นี่อะไรทั้งหลายมากินโต๊ะจีนได้เลยแย่โต๊ะจีนโต๊ะอะไรโต๊ะอะไรอ๋อเฮลกินโต๊ะจีนเหรอตามนั้นแย่ อ๋อ นี่ทำไมที่ลูกค้ามากินโต๊ะจีนอ่ะ ที่ไหนได้มันจะไปกินฉันเองโธ่ อ่ะพังไม้มีไก่กินไหม ไม่มี แต่ขวานพัง feel good feel good จริงๆ อ่ะถึงเวลาแล้วนี่ถึงเวลากินโต๊ะจีนนะหายไปเลยนะ เอาหายไปไหนแล้วเฮ้ยไม่อยู่ให้กินโต๊ะจีนหรอก ได้ว่า ไม่มีอะไรหรอกมั้ง มาแล้วตัวเองมีอะไรอยู่หรือเปล่ามีกาแฟหมาอยู่นะกาแฟหมามาอายุแล้วไม่ใช่เหรอ อืมนี่นะ เพื่อนมากินกาแฟหมาด้วยกันเถอะมากินกาแฟหมาด้วยกันเถอะมาไม่กินกาแฟหมาด้วยกันเถอะเถอะเถอะ